ทำสิ่งที่เกิดในวันนี้และปัจจุบันให้ดีกว่าวันวานโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เราลองย้อนกลับมาดูตัวเราเองนะครับ ว่ากิจกรรมในวันนี้สิ่งที่เราจะทำลงไป มันดีกว่ากิจกรรมที่ผ่านมาหรือเปล่า หลายคนนะครับยังย่ำอยู่ที่เดิม ยังไม่กล้าที่จะพัฒนาตัวเองให้ทำอะไรที่ดีกว่าเดิมไป เขาอ้างว่าเพื่อความมั่นคง เขาอ้างว่าเขากลัวการเปลี่ยนแปลง เขาอ้างว่ามันอาจจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างไม่ตอบรับหรือไม่ตอบสนองมาในทางที่ดี แต่สิ่งนั้นนะครับ คือการย่ำอยู่ที่เดิม การคิดในเรื่องราวแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดอย่างยิ่ง เพราะว่าการที่เราย่ำอยู่ที่เดิมอยู่ตลอดเวลาและไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน มันเปรียบเสมือนว่าเรากำลังฝังหลุมศพของตัวเองให้มันกว้างขึ้น ให้มันลึกขึ้น จนกระทั่งเราเองไม่ได้มีทางที่จะไปไหนได้ และเราเองก็จะบล็อกและปิดกั้นการเจริญก้าวหน้าของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะเป็นผู้นำเป็นผู้ที่ประเสริฐ หรือเป็นผู้ที่เลิศกว่า เพราะฉะนั้นเราลองดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันมันดีกว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือยัง ถ้ามันยังไม่ดีกว่า เราเปลี่ยนแปลงณปัจจุบันเลย จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ